สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะอุ้ยใครมาเนาะ โอ้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เบ๊ะใครมาเนาะไหนไหนไหนมินน้อยอยู่ไหน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้น้องพลอย
อัดกันมาเป็นปลากระป๋อง
อัดกันมาเป็นปลากระป๋องเลย
โอ้ โอ้ อุ้ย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 ได้อะไรมาเนี่ย
โอ้อัดกันมาเลยบอก
โอ้
อุ้ยคน
ของมาเต็มคันรถเลยนะคะ ไปไปเรามีอะไรให้ช่วยไหมคะโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวช่วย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 
ทำไมมันโตจังเลย
ดูดูดูมันคือกล่องอะไรคะเนี่ย
ถามแล้ว
มันคือกล่องอะไรนี่
จำได้ไหมเด็กที่หมุนตุ๊กตาหมุนติ้วติ้วน่ะ
ฮะ โอ้โห โอ้โห
หมุนเป็นตุ๊กตาน่ะ แต่อะไรไข่มาเลยไข่บอก ไข่เยอะจังเลย เอาไปลงครัวกลางบอกลงครัวกลาง
น้ำแดงเอาลงไหม น้ำแดงเอาไหมนี่
โอ้
เมื่อคืนยังกินเลย
โอ้
ไม่กวาดอันนั้นมาอีกแล้ว
อ้าวอันนี้ของตาชาญบ่นี่ หลายของชอบ ไก่ ไก่ไก่ไก่ของฝากจากตาชาญ
โอ้ไหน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 ย่า
ไก่โอ้ยหน่อ
อะไรนะย่า
ไหนย่า
ไม้
อะไรนะโอ้คนเต็มกระบะ
โอ้ เต็มกระบะมาเลย
ย่า
อ๋อไหว
โอ
เห็นเห็นบอกย่าบอกว่าข่าวดีของฝาก
้ ข่าวดีนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่
ของฝากจากใครย่าของฝากจากใคร
ของฝากจากใครย่า
ไงนี่ไง เราจะได้กินแกงหวายแล้วกับลุงกับ
โอ้โห
แกงหวายใส่อะไรของฝากจากใครได้ยินแว่วๆโอ
ป้ากับน้องๆของฝากจากตาชาญยายสมควร
โอ้
้
มาให้
แม่ดา
มาให้ลุงป้า
แม่ดาได้ยินบอกว่าข่าวดีข่าวดีที่ย่าพูดเมื่อเช้านี้
นู่นไง ไก่ ตัว
โอ้ทำมาเรียบร้อย
โอ้โห
ทำมาเรียบร้อย
นู่นไงนู่นไง
อะไรไหนดูสิ
โอ
นั่นไงทำมา
โอ้
้
เรียบร้อย
โอ
ดู
เคลียร์เก่ง
้นั่นไง
โอ้ไป
แล้วก็มีหวายหนอใหญ่ด้วย
หวายหน่อใหญ่ด้วย
เอาแล้วข้าวของใครนี่
อันนี้เป็นอาหารสองแสบ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่
อ๋อคิดว่าข้าว
แม่ดา
เป็นอาหารของสองแส้
โอ ยสงสัยตาเริ่มจะฝ้ามัวแล้วนี่
บ สงสัยได้ได้อยู่ข้าวแล้ว
<laughs> คิดว่าเป็นกระสอบข้าวที่แท้ของสองแสบ <laughs>
ตำมันไม่ได้เอามาหุงมาตำ
ฮะ โอ้ยได้เลย
ต้มหน่อไม้ไล่มาสดๆเลย
ได้เลยเดี๋ยวนี้เลย
ไป
ไปไปวิ่ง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 
ไปไปไปวิ่งวิ่งเลยวิ่งวิ่งเลยไม่ได้
วิ่ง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  วิ่งไปเอามังหุงก่อนนะ
เอาแล้วน้องไปอยู่ไหนล่ะน้องยังไม่เห็น
โอ้โห
เละ
เดี๋ยวมาเปิดดูนะคะ เอฟ ซี ถุงดำๆนี้มีอะไรอยู่ข้างใน
น้องยังไม่เห็นเละบอก
เราต้อง
ให้ทำอะไรก็ทำ
พิสูจน์
ปริศนารู้ไหมว่าอะไร
เปิดดูก่อนไทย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 
อ้าวไปไหน
เหรอ
ไข่ โอ้ยไข่เขาได้ก็ได้จะไปส่องดู
ดูดูดู เออ ไม่ก็อยากเปิดดู โอ้ เอฟ ซี ก็อยากรู้เหมือนกันนะเนี่ย
อ้าว
นี่
ถุงดำเลยมันคิดว่าอะไรใช่ไหม
เออคิดว่าอะไรอยู่ข้างในก็เลยเปิดให้เอฟ
เหรอ
ซี ดู
เขาไว้หลังกระบะฝนมันตกก็กลัว้
โอ ฝนมันตกก็เลย
เปียกเออ
ใส่ถุงดำ
กินข้าวปะ
นะคะไข่ ไข่ไหว้นะคะไหว้ชุดใหญ่มากเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่นะคะ โห ชุดไหว้ใหญ่มากเลยนางรำก็เยอะนะคะไปเดี๋ยวเราไปเอามะละกอนะแม่พี่นะ เอามะละกอก่อนเด้อ เอามะละกอมาให้ด่วนๆเลย
ป้าดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นไงสบายดีบ่
สบายดีค่ะป้า
ดำหน้าดำให้ดำหน้าเสร็จแล้วเนาะ
แม่ค่ะ หุ้มเลยนะคะ
หุ้มแล้วโอเคต่อไปก็จะได้มาบ่อยๆเนาะ
ก็ชะแวบชะแวบมา
จ้าแวะไปแวะมาใกล้แค่ปากซอย
แวบไป ค่ะ ป้าดาสบายดีเนาะ
จ้าสบายดีเดี๋ยวไปเอามังหุงก่อน
เออโอ้อากาศดีมาก
จ้าบรรยากาศดีมากเลย ฝนตกทุกวันอากาศหนาวๆเย็นๆอากาศหนาวๆเย็นๆนะคะ เอฟ ซี กำลังเตรียมตัวว่าจะไปถอนหญ้านะคะแต่ว่าทีมกกอกมาถึงแล้วนะคะ ลุงช่างก็ ไปเอา ไปซื้ออะไรมาเนาะนี่เหล็กหรือเปล่านะคะ นี่กับพ่อฟื้นเนาะ ช่วยกันขนลงขนลงขนลง นี่นะคะมะละกอ มะละกอที่เมื่อวานนี้เนาะเมื่อเช้านี้นะคะที่เราช่วยกันอันนี้เอาไว้ตำที่บ้านนะคะอันนี้อุ้ยน่าเสียดายนะนี่ ป้อมป้อมแป้มแป้มนี้ก็ตำได้เยอะอยู่นะ เอาขวดเก็บไว้ก่อน มะละกอนะคะนี่เอาไปตำที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะเสียดายอันนี้เหลืองนะคะอันนี้อันนี้เหลืองเมื่อเช้านี้ช่วยกันค้ำนะคะกับป้าไทยบ้านสองคนเกือบยกไม่ไหวนะคะ โอ้โหลมแรงจังเลยนะคะ ลมแรงแรง นี่นะคะเราจะไปตำส้มตำนะคะให้กับทีมช่างด้วยนะคะ กำลังทำงานอย่าง
เก็บบักหอยมาปล่อยไว้หั่นน่ะ
ฮะ
กูเลยเก็บบักหอยมาปล่อย
ปล่อยสาย
มาจะเบิ่งที่ด้านน่ะร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อ๋อมันไปบ่ กำลังสิมาเฮ็ดเมนูมื้อเที่ยงให้กินนี่ละ
มันไตบ่ได้ได
บ่ ไปเดี๋ยวเราไปทำตำส้มตำให้กับทีมช่างนะคะ โอ้มาดูนะคะ
ตัวใหญ่
มีหน่อไม้นะคะหน่อไม้ต้มนะคะหน่อไม้ไล่นะคะ แล้วก็หน่อหวายหน่อบักใหญ่ป๊า
หน่อไม้ต้มบ่อันนี้
ด เออหน่อไม้ต้มนี่หน่อไม้ต้มนี่หนึ่งถุงสองถุง
เบื้องในค่อยสะอ่อนอยู่ตลาดวานอน
ป๊าด
ค่อยสะอ่อนนะเนี่ยค่อย
อืม ตกแล้วนะ
นั่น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 ของเฮากระทาน้ำลึกก็เป็นแบบนี้ล่ะ
บอก
เออถ้าน้ำมันลึกมันจะยาว
โอ้ ไหนมีกี่ต้นแล้ว
มีสองสามต้นความจริง
สะอ่อน
ความจริงมันขึ้นเยอะอยู่แต่ว่ามันน้ำลึก นี่นะคะอันนี้ก็คือหน่อไม้ต้มนะคะ
กินกับตำมะละกอ
เอฟ ซี หน่อไม้ไล่นะคะ
หน่อไม้ต้มนี่ของใครของคุณตา
โอ้
ไม่ไม่ของแม่พีและของแอดเบน
หน่อไม้ต้มนะคะ
ชิมได้ไหม
คุณตาเพื่อนเอาไก่กับหวาย
จ้า
ส่วนไก่ก็ของ เอฟ ซี
ค่ะ
นี่หน่อไม้กับหวายแถวแถวกกอกมาฝาก
แกงใส่ไก่บ่
แม่ไก่ก็มา
ไก่กี่ตัวครับ
ไก่ห้าตัวได้ยินค้ร่าว
อู
หกโต
ๆพกโตบ่
ไก่ไก่ใคร
เขา
นั่น
ครับไก่ใคร
ซื้อห้าโต๊ะเขาซื้อห้าโต๊ะแต่ว่าตาซื้อเมื่อตัวหนึ่ง
ไก่ใครอ่ะ
แต่ตาซาน
อู
ไก่ตาชานค่ะ
้
มาเจอคุณลุงนะคะก็ทักทาย
วาสนาได้กินไก่ตาชาญเนาะ
แม่นลุง
เอา เอาเพิ่นเอ็ดโคเฮ้อเรียบร้อยลุงพ่อเลยมาแล้วก็
เอ้า
จอดรับอย่างดีเนาะ
แม่น
มอน
ตาชาญฝากอะไรมาด้วยมั่ง
มีไก่กับหวาย
หวาย
โอ้
ค่ะ
หวายซื้อมาจากนู่นบ่
บอหวายนี่อยู่ของสวนเพิ่นเลยค่ะ
โอ้
ค่ะ
หวายที่ปลูก
หวายอยู่เฮอหน้านะลุง
หวายที่ปลูกในนาน่ะบ่
เออ
แมน ยูเซอร์จ้ะนะ
บ่ บ่ทันได้ไถถิ่มบ่
ยัง
มีแล้วก่อใหญ่ก็เก่าอีกได้
โอ้นึกว่าคนไทยถิ่มแล้วแม่เนาะ
นี่เลยมันมันโตมากเลยนะลุง ดินมันอุดมสมบูรณ์อ่ะ
อืม
ไม่โง่หลาย
อะไรก็ ยาที่ว่ายังก็
ขี้โง่หลาย
โอ้เลี้ยงงัวพร้อมบ่
แมน
โอ้ใช่พร้อมบ่
แมน
ดีนะ ดีนะ
รู้ดีแล้วค่อยไปตลอดค่อยไปดูสวนยางเจ้า
สุชาดารู้ดีนะสุชาดา
แต่เก่า
ค่อยไปเบิ่งสวนยางเจ้าเขาก็ไปเบิ่ง
สุชาดานี่รู้ดีนะสุชาดา
ดูดีเขาเป็นคนสองบ้าน
นางสุชาดา โอ้ก็ได้พี่โก้
ทักทาย
ยาวป่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดี